สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะแม่ก่อนอื่นนะ ปู่สะอาดบอกว่าขอฝากแอดประวัติฝากคุณครูประวัติ ไปขอโทษ เอฟ ซี ด้วยแม่นะครับงวดที่แล้วพลาดนะพลาดพลาดแบบจริงจังเลยพลาดแบบไม่ใช่พลาดเล่นๆนะพลาดแบบจริงจังไปเลยนะครับก็ถือว่าหลุดนะ หลังจากที่เข้ามาแล้วสี่งวดนะครับงวดที่ห้าถือว่าหลุดนะครับถือว่าหลุดเนาะกับปู่สะอาดแล้วก็ เจ้าแม่ผมทองแหมก็ โอ้ยบอกว่าแอดขอโทษขอโทษขอโทษมากๆเลยขอโทษสุดๆเลยนะหลังจากที่ งวดนี้ให้ตัวเด็ดมานะครับแต่ก็ไม่เข้านะครับแต่ก็ไม่เคยเข้านะนะครับก็ถือว่าสองงวดติดนะกับเจ้าแม่ผมทองนะครับสองงวดติดแล้วก็ปู่สะอาด พลาดไปหนึ่งงวดเนาะนะครับปู่สะอาดพลาดไปงวดหนึ่งแล้วก็เจ้าแม่ผมทอง พลาดไปสองงวดแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาแล้วก็งวดนี้คือเดือนกุมภาไม่สมหวัง เจ้าแม่ผมทองนะครับเดือนกุมภาที่ผ่านมาไม่สมหวังนะครับแต่ อ่ะอย่างไรก็แล้วแต่มาติดตามนะมาติดตามกันต่อมาติดตามกันใหม่นะครับตอนนี้ปู่สะอาดก็ได้ส่งมาให้แอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาดูก่อนเนาะนะครับกับการ วันที่หนึ่ง มีนาคมนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเขียนก่อนนะครับ อ่ะวันที่หนึ่งมีนานะครับอ่ะเขียนด้วยกันเลยครับหนึ่งมีนาคมนะครับ คมนะครับ อ่ะนะครับ ปู่สะอาดนะครับ ปู่สะอาดแอดประวัติก็เขียนตัวไม่ค่อยสวยนะครับก็คือเขียนตัวไม่สวยนั่นแหละไม่ใช่ไม่ค่อยสวยคือเขียนตัวไม่สวยนะอ่ะคุณครูคนนี้ก็ อ่ะนะครับ ตัววิ่งนะครับตัววิ่งบนล่างเลยนะครับตัววิ่ง วิ่ง บนล่างนะครับบนล่างเลยเนาะนะครับบนล่างเลยครับมีเลขอ่ะมีตัว สอง กับสามนะครับสองกับสามนะครับตัววิ่งบนล่างเนาะนะมีสองกับสามนะครับแล้วมีชุดจับคู่นะมีชุดจับคู่เนาะนะครับเดี๋ยวขอจับเป็น หมึกสี ดำให้นะอ่ะนะครับ จับคู่สอง สี่นะครับสองสี่นะครับแล้วก็ อ่ะสองศูนย์ นะครับสองศูนย์ แล้วก็ อ่ะ สองเจ็ดนะครับสองเจ็ดเนาะนะครับสองเจ็ดนะครับ สองเจ็ด แล้ว ตัว อ่าตัวรองอ่าตัวรองนะครับตัวรองรองก็จะเป็น หก สี่นะครับหกสี่ แล้วก็ ศูนย์ สามนี่นะครับศูนย์ สาม แล้วก็ สาม เจ็ดนะอันนี้ตัวรองนะครับตัวรองนะครับตัวรองครับแล้วก็มีตัว อ่าตัวกันนะครับตัวกันเนาะนะครับตัวกัน คือของของแกจะไม่ค่อยคือของแกมีตัวกันแค่ตัวเดียวลืมไปนะครับอ่าชุดพิเศษนะครับทั้งหมดเก้าตัวนะครับของปู่สะอาดนะครับเก้าตัวจะมีอ่าสอง สี่ สอง ศูนย์ สอง เจ็ดแล้วก็ หก สี่ ศูนย์ สาม สาม เจ็ด สาม แปดแล้วก็ศูนย์ สี่นะครับอ่ะศูนย์ สี่นะครับ แล้วก็ สี่ เจ็ดนะครับสี่ เจ็ดอ่าอันนี้นะครับแล้วตัวกันนะครับเดี๋ยวขอเขียนตัวกันไว้ด้วยเนาะกันนะครับกันแปด แปดศูนย์นะครับกันแปดศูนย์เนาะนะครับเดี๋ยวขอเขียนไว้ข้างบนเลยนะ ตัวกัน ศูนย์ แปดนะอ่าตัวกันศูนย์ แปดเนาะนะครับอันนี้จะเขียนตัวกันไว้ข้างบนแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวที่ ปู่สะอาดเน้นมาจะมีสอง สี่นะครับสอง สี่กับสอง ศูนย์นะครับสอง สี่กับสอง ศูนย์เนาะนะครับประมาณนี้นะครับทั้งหมดของปู่สะอาดรอบนี้นะครับคัดมาให้สิบตัวนะครับสิบตัวด้วยกันนะครับนี่นะครับสิบตัวด้วยกันนะครับกับของปู่สะอาดเนาะนะครับกับของปู่สะอาดนะครับ อ่ะนะครับ ทั้งหมดมีสิบตัวนะครับอ่านะครับวิ่งนะครับวิ่ง บอลอเลยนะครับวิ่งบอลอนะครับนะครับวิ่งบอลอนะครับสองกับสามวิ่งบอลอสองกับสามก็คือเด่นสองกับสามแหละนะครับก็จะใช้ สอง สี่ สอง ศูนย์แล้วก็สอง เจ็ดนะครับสอง สอง สี่ สอง ศูนย์ สอง เจ็ดนะครับแล้วก็อ่า หก สี่ ศูนย์ สาม สาม เจ็ดนะครับแล้วก็แปด สาม ศูนย์ สี่ สี่ แปดนะครับอันนี้คือชุด เน้นนะครับชุดเน้นนะเน้น เน้นเน้นสุดก็จะเป็นสอง สี่กับสอง ศูนย์เนาะนั่นนี่คือเป็นชุดที่ปู่สะอาดฝากมานะฝากมานะครับเอาก็ต้องขอโทษขออภัยนะต้องขอโทษขอไปแทนปู่สะอาดด้วยละกันเนาะนะครับก็ถือว่าวันนี้ วันที่สิบ สิบเก้านะวันนี้วันที่สิบเก้าเนาะนะครับวันนี้ที่สิบเก้าอ่าแล้วก็ เดือนนี้น่าจะมียี่สิบแปดวันนะครับยี่สิบแปดวันก็อีกแค่ เก้าวันก็ได้ลุ้นกันอีกอ่ะรอบนี้รู้สึกว่าจะได้ลุ้นกันไวนิดนึงนะครับอ่านะครับหนึ่งมีนานะครับของปู่สะอาดนะครับก็นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยใครที่ชอบชื่นชอบปู่สะอาดก็ลองไปติดตามท่านดูเนาะนะครับก็ถือว่าอ่าท่าน ที่ผมหยิบมาห้างวดนะที่ผมหยิบมาห้างวดหลุดไปหนึ่งงวดแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่างวดหน้างวดหนึ่งมีนาจะหลุดอีกหรือเปล่าหรือว่าจะเข้านะครับใครที่ชื่นชอบของปู่สะอาดก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับกับตัวเน้นๆตัวเด็ดๆสองสี่กับสองศูนย์ สองสี่กับสองศูนย์นะตัวเน้นๆกับตัวเด็ดๆนะครับของปู่สะอาดนะนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับของแม่ฉบาอ่า เจ้าแม่ผมทองนะครับของเจ้าแม่ผมทองนี่ถือว่า ขอโทษมากๆเลยนะครับ บอกว่าไม่สมหวังเลยแอดประวัติโอ้โหอุตส่าห์เดือนกุมภาเดือนแห่งความรักแล้วทำไมมันไม่สมหวังแบบนี้ <laughs> ว่างั้นนะครับอ่ะนะก็ว่ากันไปเนาะก็ว่ากันไปตามแนวตามแบบแต่ละคนชื่นชอบแล้วกันอันนี้เอามาฝากของปู่สะอาดนะครับขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับที่ติดตามแอดประวัติแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ไปตามดูตัวเลขของแอดประวัติถือว่า หลุดมาสามงวดแล้วนะครับก็ถือว่าต้องขอขอโทษเหมือนกันชุดชอบของแอดประวัติหลุดมาสามงวดนะครับแต่ นะครับแต่ก็มีคนที่เข้านะครับก็จะมี อา อาจารย์ล้ำนะครับที่ไปทำพิธีขอโชคที่ต้นสะเดาเนาะที่ ได้สี่เจ็ดเจ็ดนะครับสี่เจ็ดเจ็ดกับสองเจ็ดนะครับสี่เจ็ดเจ็ดกับสองเจ็ดที่ต้นสะเดาแล้วก็ มีอาจารย์โชคเนาะอาจารย์โชคเนาะเด็กหนุ่ม เด็กหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงวันนะที่มาที่มาแม่ชบาแก้วใครจำได้นะครับที่อาจารย์โชคเขียนให้ศูนย์หกห้านะครับศูนย์หกห้าที่มาเขียนให้ที่นี่นะครับแล้วก็ มีที่ไปที่บ้านพี่ บ้านพี่เขียวบ้านพี่เขียวก็ไปบอกที่ ห้าศูนย์นะครับเพราะว่าวันนั้นพี่บ้านพี่เขียวบ้านเลขที่หนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์นะครับแล้วก็บอกว่า เหลือห้าศูนย์นะยังไม่ได้ออกนะครับแล้วก็จะมีที่หลักกิโลเฮียนนะครับหลักกิโลเฮียนมาแล้วนะครับหลักกิโลเฮียนมาแล้ว กับห้าศูนย์ด้วยนะครับกับห้าศูนย์ด้วยแล้วก็ ที่บุรีรัมย์สายบุรีรัมย์ก็จะมี ของ พ่อสนองนะพ่อสนองถือว่ายังไม่ไม่หลุดเลยนะครับงวดที่สิบอ่ะงวดที่สิบที่ผ่านมาถือไม่หลุดนะครับแล้วก็มีอาจารย์กว้างโอ้โหอาจารย์กว้างบอกเน้นเน้นห้าศูนย์เลยนะครับเน้นเน้นห้าศูนย์แล้วก็น้อง อ่า ลูกของ หลานของ ไม่รู้หลานหรือลูกผมก็ไม่เคยได้ถามนะครับของของของแม่น้ำนีนะครับก็ที่ให้แอดประวัติอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย <laughs> นะครับแอดประวัติก็ตีห้าศูนย์นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหลายๆพื้นที่นะครับที่ที่ที่น่าติดตามกันนะครับก็ฝากติดตามด้วยละกันฝากติดตามฝากให้กำลังใจแอดประวัติด้วยละกันนะครับถือว่าวันนี้เรามาพูดถึงคลิปแรกเลยนะครับประเดิมคลิปแรกของวันนี้วันที่สิบเก้าเนาะนะครับขอให้ ทุกคนจดเอาไว้ก่อนนะครับกับปู่สะอาดเนาะอ่ะนะครับกับชุดนี้นะครับชุดนี้เนาะนะครับของปู่สะอาดเนาะนะครับใครชื่นชอบก็จัดไปนะใครชื่นชอบปู่สะอาดก็จัดไปจัดไปเน้นไปนะครับก็ตามที่เราชื่นชอบนะครับก็ขอบคุณปู่สะอาดด้วยแล้วกันนะครับถึงว่าจะถูกจะผิดอย่างไรนะครับก็เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ให้พิจารณากันว่า แนวทางของแต่ละคนแต่ละท่านเป็นยังไงนะครับก็ถือว่ารอบนี้นะครับก็ปู่สะอาดขอโทษมากๆนะขอโทษอีหลีว่าสั่นนะนะครับก็บ่เป็นหยังดอกครับปู่สะอาดจังใดก็ยังได้ตัวเลขมานะครับก็ปู่สะอาดก็ยัง ส่งตัวเลขมาให้นะครับส่งตัวเลขมาให้ก็ถือว่า เป็นแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ของเรานะครับใครที่ชื่นชอบก็หยิบไปใครไม่ชื่นชอบก็ดูเป็นเพียงแนวทางไว้นะครับวันนี้นะครับก็ขอแค่นี้ก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวมาติดตามว่า เจ้าแม่ผมทองจะส่งตัวเลขมาวันไหนหรือจะ คัดมาให้วันไหนอีกทีหนึ่งแล้วก็จะเอามาพูดคุยแล้วก็มาพูดคุยถึงตัวเลขของแอดประวัติด้วยนะครับหลุดไปแล้วสามงวดก็มาพูดคุยกันต่ออีกได้แล้วก็ คุณยายสายบุญถือว่าหลุดไปเหมือนกันสองงวดแล้วนะครับโอ้โหมีเยอะเลยนะแหมไม่ว่าแต่อาม้าอาม้านี่ส่งมาก็ แอดได้กินมาม่าอีกแล้วนะครับอาม้าแล้วก็ ของ ปู่หงนะปู่หงงวดแรกก็ถือว่าหลุดเดี๋ยวมาติดตามดูว่า รอบนี้มีอาจารย์จากไหนจะส่งมาแบ่งปันนับให้กับ เอฟ ซี เนาะนะครับวันนี้ผมประวัติวันวินนับจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดประวัติเนาะนะครับก็อย่าลืมเนาะครับ ถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีผมนะครับขอบคุณในการติดตามชมครับผม